สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 วันนี้เราก็มาเรียนต่อในหลักภาษาและการใช้ภาษาต่อจากคาบเรียนที่ผ่านมานะครับ สำหรับวันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับคำราชาศัพท์ซึ่งอยู่ในตัวชี้วัด ก็คือสาระที่ 4 นะครับ หลักภาษาก็คือการใช้คำราชาศัพท์ ก่อนอื่นเราก็มาดูความหมายของคำราชาศัพท์ก่อนนะครับ ว่าคำราชาศัพท์นั้น มีความหมายแปลว่าอะไร คำราชาศัพท์ก็มีมาจากคำสองคำก็คือคำว่าราชากับคำว่าศัพท์ก็คือเป็นคำศัพท์ที่ใช้กับ พระราชาก็คือใช้กับกษัตริย์นั่นเองนะครับคำราชาศัพท์คือคำสุภาพที่ใช้เหมาะสมกับฐานะ ของบุคคลต่างๆ ซึ่งคำราชาศัพท์เป็นการกำหนดคำ และภาษาที่สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมอันดีงามของไทย แม้คำราชาศัพท์จะมีโอกาสใช้ในชีวิตน้อยแต่ก็เป็นสิ่งที่แสดงถึงความละเอียดอ่อนของภาษาไทย ที่มีคำหลายรูปหลายเสียงในความหมายเดียวกัน และเป็นลักษณะพิเศษของภาษาไทยโดยเฉพาะ บุคคลในสังคมมีระดับลดหลั่นกันตามชาติวุฒิคุณวุฒิวัยวุฒิ ดังนั้นคนไทยทั่วไปที่มีนิสัยสุภาพอ่อนน้อม ยกย่องให้เกียรติผู้อื่น การใช้ภาษา จึงต้องเลือกใช้คำให้เหมาะสมกับฐานะของบุคคล การใช้คำราชาศัพท์แสดงให้เราเห็นว่า เรามีวัฒนธรรมทางภาษา ที่สอดคล้อง กับวัฒนธรรมอันดีของชาติ ดังนั้นเราจึงควรศึกษาเรื่องคำราชาศัพท์และการใช้ให้ถูกต้องนะครับ คำราชาศัพท์ เมื่อสักครู่นี้ครูก็ได้บอกไปแล้วว่า ราชาศัพท์นั้นเป็นคำศัพท์สำหรับที่ใช้กับพระราชาหรือกษัตริย์ ในที่นี้หมายถึงศัพท์ที่ใช้ในทางราชการ เพื่อให้เหมาะสมกับฐานะของบุคคล และบุคคลที่เรายกย่อง บุคคลที่ควรใช้คำราชาศัพท์มีดังนี้ 1. พระมหากษัตริย์ 2. พระบรมวงศานุวงศ์ 3. ขุนนางข้าราชการ 4. พระสงฆ์ และก็ 5. สุภาพชนนะครับนี่คือบุคคลทั้ง 5 ประเภทนี้ก็คือเป็นผู้ที่ใช้คำราชาศัพท์ซึ่งคำราชาศัพท์นั้นมันไม่ได้หมายถึงใช้กับพระราชาเพียงอย่างเดียวนะครับใช้กับบุคคลทั่วไปด้วยทีนี้เรามาดูว่า คำที่ใช้นั้นใช้กับใครบ้างนะครับ บุคคลในกลุ่มที่1ที่2เมื่อสักครู่นี้ก็คือบุคคลในกลุ่มที่1ที่2ที่กล่าวถึงนั้นก็จะใช้คำราชาศัพท์ในชุดเดียวกัน เช่นเดียวกันบุคคลในกลุ่มที่4กับที่5ก็ใช้คำราชาศัพท์ในชุดเดียวกันเช่นเดียวกันและเป็นคำราชาศัพท์ที่เราใช้อยู่เป็นประจำ ในสังคมมนุษย์นะครับเราก็ถือว่าการให้เกียรติแก่บุคคลที่เป็นหัวหน้า ชุมชนหรือผู้ที่ชุมชนเคารพนับถือนั้นเช่น อาจจะเป็นผู้นำเป็น ในหมู่บ้านเป็นผู้นำในตำบล หรือในอำเภอในจังหวัดของเรานะครับ ซึ่งบุคคลเหล่านี้เราก็ควรใช้คำที่สุภาพ ในประเทศไทยเราก็มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขของชาตินะครับดังนั้น จึงใช้คำราชาศัพท์ และคำราชาศัพท์นี้เริ่มมีมาตั้งแต่สมัยใดนะครับ คนไทยนั้นเริ่มใช้คำราชาศัพท์ตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยนะครับก็คือในรัชสมัยของ พระธรรมราชาลิไทยก็คือพระร่วงองค์ที่5แห่งสุโขทัยซึ่งคำว่าพระร่วงนี้ มันมีความหมายไม่ได้เหมือนกับทุกวันนี้นะครับคำว่าร่วงในสมัยแต่ก่อนนั้นหมายถึงความเจริญนะครับพระร่วงองค์ที่5แห่งกรุงสุโขทัย ก็คือ มีใช้คำราชาศัพท์ปรากฏอยู่ในหลักศิลาจารึกนะครับ ในบางตำรานั้นก็กล่าวว่า คำราชาศัพท์นั้นเริ่มใช้ตั้งแต่สมัยสุโขทัยเพราะอะไรนะครับเพราะปฐมกษัตริย์ก็คือพระมหากษัตริย์พระองค์แรกที่ทรงสร้างกรุงศรีอยุธยาขึ้น ทรงนิยม ภาษาเขมรเป็นอย่างมากนะครับถึงกับเอาลัทธิและภาษาเขมรมาใช้อย่างเช่นคำว่าสมเด็จนะครับ ซึ่งเป็นคำที่มาจากภาษาเขมรมาใช้ ในคำราชาศัพท์โดยนำมาตั้งเป็นพระนามของพระมหากษัตริย์ในสมัย กรุงศรีอยุธยานะครับ ดังนั้น จึงน่าสงสัยว่าในสมัยนั้นอาณาจักรสุโขทัยแล้วก็มีการใช้คำราชาศัพท์ติดต่อกันมา ถึงอยุธยาและจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะครับโดยครั้งแรกคำราชาศัพท์นั้นจะใช้สำหรับกับพระมหากษัตริย์ เพียงอย่างเดียวนะครับจนกระทั่งมาถึงสมัยรัตนโกสินทร์ของเราจึงได้นิยมแพร่เข้ามาใช้กับบุคคลทั่วไปนะครับ เรามาดูตัวอย่างคำราชาศัพท์ที่ใช้กับ บุคคลประเภทต่างๆอย่างเช่นคำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระมหากษัตริย์นะครับ นักเรียนก็สังเกตดู คำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระมหากษัตริย์นั้น จะต้องมีคำว่า พระบรม กับคำว่าพระราชนะครับ ถ้าเห็นสองคำนี้นั่นแสดงว่าบุคคลที่เรากล่าวถึงนั้นเป็นพระมหากษัตริย์นะครับยกตัวอย่างเช่นพระบรมราโชวาทตัวนี้ ก็แปลว่า คำสอนนะครับ พระบรมฉายาลักษณ์ก็คือรูปถ่าย แต่มีอีกคำหนึ่งที่นักเรียนอาจจะเคยพบหรือเคยเจอมาแล้วอย่างเช่นคำว่าพระบรม สาธิสลักษณ์นี้หมายถึงอะไรรู้ไหมครับอันนั้นคำว่าพระบรมสาธิสลักษณ์ก็คือเป็นภาพวาดนะครับภาพวาดที่เหมือนนะครับเหมือนตัวคนเหมือนจริงก็เรียกว่าพระบรมสาธิสลักษณ์นะครับ อาจเป็นภาพวาดแต่ถ้าพระบรมฉายาลักษณ์ก็คือรูปถ่าย และอีกคำหนึ่งยกตัวอย่างเช่นพระราชกระแสรับสั่ง อันนี้ก็เป็นคำสั่งนะครับ อันนี้เป็นคำศัพท์ตัวอย่างที่ใช้กับพระมหากษัตริย์ไม่ได้มีแค่3คำเท่านี้นะครับมีอีกมากนะครับให้นักเรียนนั้นไป ศึกษาค้นคว้าจาก YouTube ก็ได้จาก Google ก็ได้จากแหล่งการเรียนรู้อื่นๆนะครับดูเป็นตัวอย่าง แล้วก็ทำการศึกษาค้นคว้านะ ดูตัวอย่างต่อไปนะครับคำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระบรมราชินีนาถ อย่างเช่นคำว่าพระราโชวาทให้เราเปรียบเทียบกันดูนะครับระหว่าง คำที่ใช้ความหมายเดียวกันแต่ใช้กับบุคคลต่างกันนะครับเราลองเปรียบเทียบดูอย่างเช่นคำว่าพระบรมราโชวาทที่ใช้กับพระมหากษัตริย์เมื่อเราเปรียบเทียบกับ ที่ใช้กับพระบรมราชินีนาถอย่างเช่นพระราโชวาทหรือคำสอนอย่างนี้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ พระฉายาลักษณ์หรือรูปถ่ายพระราชเสาวนีนี่คำสั่งนะครับ นี่เป็นเพียงตัวอย่างส่วนหนึ่งนะครับที่นำมาให้นักเรียนนั้นได้ดู เมื่อสักครู่นี้บอกแล้วว่าถ้าเจอคำว่าพระบรมหรือ พระราชเหล่านี้เป็นคำที่ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์อย่างเช่นนักเรียนดูเคยอ่านในหนังสือวรรณคดีนะครับ พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จอย่างนี้ก็คือผู้ที่แต่งหนังสือเล่มนั้นก็คือพระมหากษัตริย์นั่นเองนะครับ ต่อไปครับดูตัวอย่างต่อไป ตัวอย่าง คำราชาศัพท์ที่ใช้ กับพระภิกษุสงฆ์มีอะไรบ้างถ้าเรา บางคนก็อาจจะเคยไปวัดเคยต้องใช้คำให้ถูกต้องนะครับอย่างเช่นฉัน สำหรับพระภิกษุสงฆ์ไม่ได้แปลว่า คำนามที่คำสรรพนามที่ใช้เรียกตัวผู้พูดนะครับฉันตัวนี้เป็นคำกริยาแปลว่ากินนะครับ จำวัด เป็นว่านอน อาพาธ ก็ป่วย คำว่าถวายไปให้นิมนต์ก็เชิญมีอีกหลายคำนะครับนักเรียน ให้ไปศึกษาดูนะครับโดยเมื่อสักครู่ครูได้ชี้แจงไว้แล้วว่าให้ไปทำการศึกษาค้นคว้าดูมีอีกหลายคำที่เราใช้ คำเหล่านี้กับพระภิกษุสงฆ์มีคำไหนบ้างนะครับ ต่อไปคำต่อไปนะครับใช้กับสุภาพชนกับสุภาพชนใครคือสุภาพชนล่ะ นักเรียนคำว่ามาจากคำว่าสุภาพ กับคำว่าชนสองคำนี้มารวมกันนะครับ ผู้มีความสุภาพชนก็คือประชาชนทั่วไป นะอย่างเช่นคำว่ารับประทาน นักเรียนรับประทานอาหารหรือยังอย่างนี้นะครับนักเรียนกินข้าวหรือยังอันนี้ก็จะใช้เป็นคล้ายๆกับระดับของภาษาเป็นภาษาพูดภาษาเขียนอย่างนั้นนะครับ อย่างเช่นรับประทานถึงแก่กรรมกำเนิดนี้เป็นเพียงตัวอย่างส่วนหนึ่งที่ครูนำมาเสนอให้นักเรียนนั้นได้ดูนะครับ นักเรียนก็ไปค้นคว้าดูเองนะครับ อันต่อไปนะครับเรามาดูหลักการใช้คำราชาศัพท์ นักเรียนก็คงจะเคยได้ยิน ได้ฟังจากข่าวทางทีวียกตัวอย่างเช่น ข่าวในพระราชสำนักอย่างนี้นะครับก็จะกล่าวถึงพระมหากษัตริย์ถ้านักเรียนตั้งใจฟังนะครับก็จะได้มีคำที่เราใช้สำหรับพระมหากษัตริย์เหล่านั้นถ้านักเรียนลองตั้งใจฟังดูนะครับก็จะมีคำที่ปรากฏดูซึ่งแปลว่าอะไรนะครับ อย่างเช่นคำว่าใช้พระบรมหรือพระบรมราชหรือพระมหานำหน้าคำนามที่เป็นสิ่งของอันควรยกย่องอะไรบ้างล่ะครับ นักเรียนก็ไปดูพระมหา จักรพรรดิเนี่ยลองไปดูนะครับ 2. ใช้คำว่าพระราช กับคำนามอย่างอื่นที่รองลงมา พระราชฐานอันนี้ก็คือที่ประทับอย่างนี้ครับใช้พระนำหน้าคำนามที่เป็นชื่อของสิ่งสามัญทั่วไป ใช้หลวงหรือต้น ไว้ข้างท้ายคำที่เป็นคนสัตว์สิ่งของของ พระมหากษัตริย์นะครับอย่างเช่นคำว่า ม้าต้นนี่ ก็คือเป็นม้าของพระมหากษัตริย์นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเห็นไหมครับนำภาพให้นักเรียนได้ดูก็คือเรือหลวงจักรีนฤเบศรนะครับอันนี้ก็คือเป็นเรือของใคร เป็นเรือของพระมหากษัตริย์นะครับนะ เห็นไหมครับเราใช้คำว่าหลวงหรือคำว่าต้นนำหน้า ตามท้ายโทษทีครับ อันดับต่อไปครับเป็นการใช้คำกริยาในคำราชาศัพท์ เราจะใช้ทรงนำหน้าคำกริยาและคำนามสามัญเช่น การฟังนะครับก็คือทรงฟัง เล่นดนตรีก็ทรงดนตรีนะ หรือ ไปตกปลานี้เราก็เรียกว่าทรงปลานะครับ ถ้าขี่ม้าล่ะ ทรงม้าไม่ใช่ตกม้านะครับ ไป ตกปลาตกเบ็ดเนี่ยก็เรียกว่าทรงปลาแต่ถ้าไปขี่ม้าขี่รถเนี่ยก็คือทรงม้านะครับทรงรถนะ ใช้ทรงนำหน้าคำนามราชาศัพท์เช่น ทรงพระราชนิพนธ์ก็คือแต่งหนังสือนะครับเขียนหนังสืออย่างเงี้ย เราจะไม่ใช้ทรงกับคำกริยา ราชาศัพท์ เพราะก็คือจะไม่ใช้ทรงนำหน้าคำราชาศัพท์ซึ่งคำว่าทรงก็เป็นคำราชาศัพท์ เหมือนกันเราจะไม่ใช้ราชาศัพท์ซ้อนราชาศัพท์นะครับ ไม่ใช้ทรงกับคำกริยาครับเช่นคำว่ากินก็คือเสวยนะครับไม่ใช้คำว่าทรงเสวยเราใช้คำว่าเสวยอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช้ทรงนำหน้าคำ คำว่ามีหรือเป็น ที่นำหน้าคำราชาศัพท์นะครับ ทรงมีอย่างนี้เราจะไม่ใช้ทรงเป็นนะ เราจะไม่ใช้นะครับเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนใช้คำราชาศัพท์ก็ สังเกตดูในประโยคนะครับเผื่อเจอในข้อสอบนะครับ ข้อสอบอาจจะถามว่า ข้อใดใช้คำราชาศัพท์ไม่ถูกต้องนักเรียนก็เปิดดูนะครับให้สังเกตว่าการใช้คำคำนั้นถูกต้องไหมโดยยึดหลักตามที่ครูนำเสนอพอคร่าวๆอย่างนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูว่า ทำไมเราจะต้องเรียนคำราชาศัพท์เรียนเพื่ออะไร ซึ่งประโยชน์ของคำราชาศัพท์นะครับ 1. เราใช้คำราชาศัพท์ได้ถูกต้องกับบุคคล เมื่อกี้เราสักครู่นี้เราก็พูดไปแล้วว่าคำราชาศัพท์เนี่ยเราใช้กับบุคคล 5 ประเภทนะครับมีพระมหากษัตริย์พระบรมราชินีนาถพระบรมวงศานุวงศ์ เหล่านี้นะครับ พระภิกษุสงฆ์ แล้วก็ สามัญชนคนธรรมดาก็คือสุภาพชนนะครับเราต้องใช้ให้ถูกกับบุคคลเหล่านั้นว่า บุคคลเหล่านั้นจะใช้คำ ราชาศัพท์ก็คือใช้คำใดถึงจะเหมาะสมถึงจะถูกต้องตามระดับภาษานะครับคำที่2ใช้คำราชาศัพท์ต้องให้ถูกต้องกับเวลา เวลาไหนควรใช้นะครับ ก็3อ่านและฟังเข้าใจความหมายที่ถูกต้อง ตัวนี้ถ้านักเรียนไปเจอคำราชาศัพท์ส่วนมากแล้วอาจจะมีอย่างเช่นในข่าวพระราชสำนัก เหล่านี้หรือ ไปเจอข้อความ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจความหมาย ไม่ทราบความหมายของคำราชาศัพท์เหล่านั้นนักเรียนก็ไม่เข้าใจความหมายของคำคำนั้นซึ่งอาจจะพบมากอีกอย่างหนึ่งในกรณีที่ เป็นบทกลอน นะครับเป็นบทกลอนในวรรณคดีต่างๆบทกาพย์บทกลอนเหล่านี้ ส่วนมากแล้ว ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับคำราชาศัพท์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ดังนั้นนักเรียนจะต้องเข้าใจความหมายให้ดีถ้าไม่ เข้าใจความหมายเราเวลาเราอ่านเราก็ไม่สามารถที่จะตีความได้นะครับ และข้อต่อไปครับเป็นการแสดงออกของผู้มีวัฒนธรรมอันดีงามทางภาษา ใครที่ใช้คำราชาศัพท์ได้ดีอันนั้นแสดงว่าบุคคลนั้น เป็นผู้ที่มี วัฒนธรรมทางภาษาคือใช้ภาษาได้ดีนะครับเข้าใจในภาษา เป็นการแสดงออกนะครับทำให้ผู้อื่นได้เห็น นะครับข้อต่อไปข้อที่5ครับเราดำรงรักษาวัฒนธรรมอันดีงามของชาติไว้ ในภาษาไทยของเราเป็นภาษาที่สวยงามนะครับเป็นภาษาประจำชาติมีคำราชาศัพท์อยู่ จะแตกต่างจากภาษาอื่น ยกตัวอย่างเช่นภาษาอังกฤษ จะไม่มีคำราชาศัพท์ เพราะฉะนั้นคนที่ใช้ภาษาอังกฤษยกตัวอย่างเช่นคำว่ากินคำเดียว ภาษาอังกฤษก็ใช้กินคำเดียวนะครับจะแตกต่างกันบ้างก็คืออาจมีคำอื่นเข้ามาก็คือ กินที่เป็นอดีตใช้คำไหนเหล่านี้แต่จะต่างกันกับภาษา ไทยนะครับซึ่งเราใช้คำว่ากินเนี่ย กับใครบ้างล่ะยกตัวอย่างเช่นกับพระภิกษุสงฆ์เราก็ใช้คำว่า ฉันใช่ไหมครับกับบุคคลทั่วไป รับประทานนะ กับพระมหากษัตริย์ใช้คำว่าเสวยเหล่านี้จะแตกต่างกันออกไปครับอันนี้ก็คือเป็นการใช้ภาษา ในระดับภาษาต่างๆของไทยนะครับ ซึ่งก็ผ่านไปนะครับ คำราชาศัพท์อย่าลืม เมื่อนักเรียนฟังจบแล้วดูจบแล้วถ้ายังไม่เข้าใจตรงไหนในหลักภาษาของเราก็มีในแบบฝึกหัดก็มีหรือไปศึกษาค้นคว้าจากแหล่งการเรียนรู้อื่นๆได้นะครับ จากไหนล่ะอาจจะจาก Google จาก YouTube นะครับทุกวันนี้สื่อการเรียนต่างๆเหล่านี้มีมากนักเรียนมีเครื่องมือที่ใช้ที่ทันสมัยไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ของเราเราก็สามารถค้นคว้าหาความรู้เหล่านี้ได้ นะครับ อย่าลืมนะครับ ทำแบบฝึกหัดจากหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ในหน้า 90 ในแบบฝึกหัดของเรานะครับ สำหรับคำราชาศัพท์ในชั่วโมงนี้ก็คงจะจบแค่นี้ นักเรียนจะพบกับคุณครูได้อีกในช่วงโควิดนี้ก็คือในสัปดาห์ต่อไปนะครับสำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีครับ